สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ พอดีป้าเต็นนะคะ บอกให้มา ขุดนำไปต้มได้แล้วนะคะ ได้เวลาขุด เอาไปต้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาคูนะคะ สาคูที่ ป้าสมรนะคะยายสมร นำมาจากสุรินทร์เนาะนะคะจ้ะ ก็นะคะ สามารถตัดแล้วก็ไปปลูกต่อได้นะมันก็จะขึ้น เขาบอกว่า เวลาต้มมันอร่อยอร่อยนะ FC เนาะ นะแถวบ้านเรานะเวลาขุดเสร็จก็นำไปต้ม นะนำไปต้มเนาะ แล้วก็ อ๋อมะเขือก็ได้
อืม
มะเขือมีหลายลูกแล้วนี่1 2 3
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะวันนี้เราจะ
นี่
มา
เป็นสาคู
ขุดสาคูนะคะโอ้มะเขือก็สวยเนาะ
ค่ะสาคู
มะเขือก็สวยเนาะ
เออ
กะเพราก็งาม
มายังมาอีกพูน
ฮะ มีบุญ
ดูมีบุญ
บ้านไม่เอว
ยา มันเดี๋ยวมัน
อ๋อที่เราตามมาเอว
โหมันปวด เร็วเร็ว เร็วปะนะ
ขุดดูซิมันจะเป็นหัวยังไง
ฮะ
หัวเล็กหรือ
หัวสีขาวๆฮะ
หัวเล็กหรือหัวใหญ่
มาขุดเลย
หัวเล็กหรือหัวใหญ่
แล้วก็ตัดตรงนี้ออกแล้วก็นำไปปลูกได้อีก
เหรอ
จ้านำไปปลูกได้อีกมันก็จะขึ้น อันนี้ใหญ่แล้วเนี่ย ยายสมอนนำมาจากจังหวัดสุรินทร์ ข่อยก็มักกินเด้อ
ว่า
สมัยพ่อแม่น่ะ
ข่อยบ่เคยกินข่อยเห็นอยู่ในปลาข่อยหลาย
<laughs> นั่นแหละสาคู
มันเหมือนกันหรือเปล่า
ฮะ
มันเหมือนกันหรือเปล่า
จากแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยอย่าไปโดนมันอย่าไปโดนมัน
อุ้ย อุ้ยเป็นหัวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวคอยไปดูกล้องว่ามันเหมือนมันได้ไหม
แล้วต้องขุดขึ้นไหมนี่
ฮะ
แล้วต้องขุดขึ้นไหม โอ้ยเป็นหัวด้วย
อุ้ย อย่ามันมีหัวเจ้าอย่าไปโดนหัวมันนะ
ข้อยก็คิดว่ามันจะเป็นห้า
ไม่มันจะเป็นหัวมันจะเป็นหัวยาวๆ
เหรอ แบบนี้น่าปลูกนะ
หัวยาวๆหัวยาวๆ
มันหัวมันแก้วนี่บ่
นี่มันเป็นหัวอย่างนี้แหละ
โอ้
นี่อย่างนี้แหละสาคู
โอ้
นี่เวลาเราต้ม
แล้ว
แล้วก็แกะอย่างนี้เนี่ย
มันจะผงไหม
แกะนี้อร่อยอร่อย
มันจะผงไหม แล้วต้องขุดไกลๆบ่
ขุดลอกเอาอันนี้มันอ่ะแล้วก็ดึงมามันจะหลุดมา
โอ้ โอ้
มันใหญ่หรือยัง
มันยังไม่ใหญ่เลย
โอ้มันน้อยอยู่เนาะ
อืม มันต้องหมดหน้าฝนก่อนหรือเปล่า
อืม ว้า
แล้วเฮ้ยมันกำลังหัวเล็กอยู่มันกำลัง
อ๋อ
นี่
อืม ไม่มันไปปลูกได้อีกแล้ว
นี่ดินแตก
เออเออ
ดินแตกตรงนี้โอ้หัวใหญ่
โอ้ เออเออเออได้อยู่ได้อยู่
มันต้องดินแตกๆเนาะ
เออเออเออ โอ
อ๋อ
้ ดิมันน้อยอยู่มันน้อยอยู่
โอ้เราก็ปลูกเยอะๆสิ
เออเออ อืม อืม
อุ้ย เอาหัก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 
อืม
อ๋อหัวใหญ่อันนี้นะ
อืมนี่เออ
เออแล้วมันจะหวานหรือมันจะมัน
มัน
เหรอ
อืม
มันเหมือนเรากินแห้วนี่บ่
เออมันกินแห้วนั่นแหละ ดูดิ
มันกำลังหัวใหญ่อยู่นะ
อืม
อืม
ได้อยู่ อืม
อุ้ยหัวนี้ค่อยตัดแล้วนะ
เออเออเออ
ค่อยตัดแล้ว อุ้ยนี่ไง
อืม
อืม
โอ้มันยังละอ่อนอยู่
อืม
เนาะ
อืม ฝั่งโน้นพี่แอนขุดลึก ขุดฝั่งโน้นสิ เดี๋ยวเราค่อยแบ่งไปปลูกอีกเป็นกอเนาะ แล้วตอนนั้นมันน้ำท่วมนี่หว่าตรงนั้น อืม
มันยังน้อยอยู่
อืม มันยังน้อยอยู่ มาฝั่งนี้
แต่ถ้าถอนออกหมดมันก็จะเห็นอยู่ข้างล่าง
เหรอ
เออแล้วก็ปลูกใหม่
ขุดที่เป็นกอเลยบอก
เออนั่นแหละ
มันจะซับรบอยู่คือหมากอันคือหมากทั่วดินนี่บ่
เออมันจะเหมือนเราดึงอย่างนี้น่ะ
เดี๋ยว
เออนั่นแหละแล้วเราก็จะ คือมันปลูกใหม่ได้ตัดออกเงี้ย
อืมอืม อืม
เพราะมันมีรากอยู่
อืม
มันก็จะขึ้นมาใหม่
อืม อืม
เออนั่นแหละ ดูที่เห็นบ่
โอ้
เห็นบ่
ไหนไหน เออเออนี่ไง
นี่ นี่ไงนี่ไง
โอ้หัวมันอยู่ข้างล่างนี่เอง
เออนี่
อ๋
นี่อย่างนี้อย่างนี้นี่
อเป็นแบบนี้เนาะ
เออ
โอ
อันนี้ก็ถือ้ว่า มันยังไม่โต ปลูกใหม่ได้ปลูกเอาใส่ไว้คืน
อ๋อ โอ้นี่อันนี้หัว
อืม
โอ้ คือหัวเพกนี่เนาะ มันคือหัวเพกนี่เนาะ เขาก็บ่เคยกินเนาะ ใครอยากปลูกหมักแห้วนะ
อืม
แล้วเราจะไปปลูกตรงไหนอ่ะป้าบอกว่า
นี่ก็ปลูกที่เดิมเลย
นี่ป้าบอกว่าย้ายไปปลูกตรงนี้
เหรอ
โอ้ยมีไส้เดือนด้วย
อืม
ไปลงที่เดิม เอาไปลงที่โน่น หลุมไว้แล้วก็ตั้งไว้เลย
อืม
ตรงนี้ โอ้เห็ดอะไรเต็มไปหมดเลย
โอ้โห
เห็ดอะไรเต็มไปหมดเลย
ครับ แล้วใครจะแบกกล้อง
ปลูกตรงนี้ดีกว่ามั้ง
ฮะ
ปลูกตรงนี้ดีกว่าเนาะ
เออแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยาแพทย์ก็ขึ้นอย่างนี้ขึ้น อือหือ ขึ้นจนได้เนาะจ้า
ได้นิดเดียว
ตรงนี้หลดเนาะปลูกตรงนี้หลดเนาะ
นี่ค่ะมันยังเล็กอยู่มันยังไม่โต
มันต้องปลูกใส่ดินทรายหรือเปล่า
ไม่ก็ดินธรรมดาเนี่ยนะ
ปลูกใส่ดินทรายมันจะได้หัวขาวๆนะ โอ้
แต่ดินแถวบ้านมันไม่ได้เป็นดินแบบนี้ไง
อืม
เออมันดินเขา
มันเป็นดินดำ
ดินดำแบบดินแบบปุ๋ยอะนะ
อันนี้มันเป็นดินเหนียวเนาะ
เอออันนี้มันเป็นดินกรวด
ดินลุงลัง
อืม
โอ้ย โอ้ยปลูกยากเลยนะ อ่ะใส่ลงไปลูก ใส่ลงไปลูก
เออ
เออ นี่ก็โอเคแล้วเนาะ
เออมันมีดินอยู่
กล้องค่อยดับไปแล้ว
ใคร
กล้องค่อย
เอาเจ้าได้ยินบอก
นั้นก็รับแก๊บเรียบร้อย โอ้ยกะเพรา
อ่ะเอาหมดบ่
อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จะเอาหมดบ่ บอก
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ แนวเหรอ
<laughs> ของเจ้าดับแล้ว อ่ะได้นิดหน่อยนะ FC
มันดับเลยอะไร
นะ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่
เออน้อย
เพราะฉะนั้นต้องเก็บไว้ก่อน
ไว้มันหัวหลงก่อน
เพราะว่า เนี่ยมันยังละอ่อนอยู่เลยพี่น้องเด้อจ้ะ มันได้จักน้อยนี่
ได้ต้มชิมแล้วเนาะ
ต้มชิม เอาทำมือทำมือทำมือ 1 2 3โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ